สวัสดีครับ สวัสดีชาวกุมนะครับ ทั้งลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนของ เดือนธันวาคมนะครับ ช่วงท้ายปี นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีกุมนะ หรือว่าหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะครับ ท่านก็สามารถใช้อิงจากผู้ที่เกิดช่วงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมของทุกๆปี นะครับ ซึ่งก็คือชาวราศีกุมนั่นเอง นะก็สามารถที่จะใช้เอามาดูอ้างอิงร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับชาวกุมในช่วง ท้ายปี 65 นะครับ เดือนธันวาคม อาจจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็สำหรับชาวกุมในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันเป็นช่วงเป็นจังหวะแห่งการได้รับทรัพย์รับโชคกันเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวโชคลาภแล้วก็การเงินของชาวกุมนั้น นะครับ ท่านก็จะเริ่มมีองศาในการขยับเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ท่านอ่อนกำลังพักองศาถอยคืนหลังอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาถึง 4 เดือนโดยประมาณนะในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่สิงหากันยาตุลาไปจนถึงพฤศจิกายนนู่นแหละครับ ชาวกุมลองมองย้อนกลับไปสังเกตดูได้นะในช่วงดังกล่าว การเงินรายได้เนี่ยมันมักจะควบคุม control ไม่ค่อยที่จะได้หรอกนะมักจะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องได้คิดต้องได้เครียด บางท่านก็รายจ่ายมันก็บานเบอะเลยล่ะนะถึงแม้ว่ายังพอหาได้อยู่ก็ตามแต่รายจ่ายมันก็มักจะวิ่งแซงรายรับหรือว่า มันบานเกินงบอ่ะนะที่เคยตั้งประจำเอาไว้อ่ะอยู่เรื่อย หรือชาวกลุ่มบางท่านนะที่มีการทำงานมีการลงทุนหรือแม้แต่ การคาดหวังในเรื่องต่างๆนะครับที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผลประโยชน์รายได้เงินเงินทองทอง นะครับมันก็มักจะไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจหรอกในช่วงที่ผ่านมาล่าช้าบ้างเลื่อนบ้างติดนู่นติดนี่นะมีแต่เหตุผลที่จะนำพาไปสู่การเลื่อนล่าช้าออกไป นะครับ แต่หลังจากที่ผ่านเข้ามาตั้งแต่ช่วงธันวาคมเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ ดาวการเงินของชาวกุมนั้นจะหันกลับมาโคจรเป็นปกติ นะครับนั่นก็จะหมายความว่าสาเหตุที่มันจะอยู่นอกเหนือจากการควบคุมในการที่จะทำให้การเงินการทองของพวกคุณนั้นเกิดการสะดุดหรือว่ามีปัญหาก็จะไม่มีเกิดขึ้นนะครับหรือถึงแม้จะมีเข้ามาอยู่บ้างก็จะยังอยู่ในการควบคุมได้นะครับเป็นสิ่งที่ ชาวกุมนั้นรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วมีการตระเตรียมเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว และนอกจากนั้นองศาของดาวการเงินก็ค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งมากนะครับ คือเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเองอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ เป็นศูนย์ยะพาหะของดวงชะตาด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปสังเกตดูได้เลย โชคลาภเงินทองของมีค่าผลประโยชน์ต่างๆแน่นา หรือแม้แต่เรื่องของโอกาสดีๆก็ตามนะ ก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับ ประกอบกับในเรือนโชคลาภลาภะของชาวกุมเองเนี่ย ก็จะมีดาวถึง3ดวงที่โคจรเข้ามาอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ดาวคู่ปัตตนินะ หรือว่าหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ดาวพุธซึ่งเป็นดาวปุตตะดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่ และสุดท้ายก็เป็นพระศุกร์นะครับ ดาวพันธุดาวสุภะดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งความมั่นคง และก็มั่งคั่ง นั่นก็จะหมายความว่าธันวาคมก็จะถือเป็นช่วงแห่งโอกาสนะ เป็นเวลาแห่งโชคลาภแล้วก็ ความสำเร็จของพวกคุณนะ เป็นช่วงที่จะไม่ว่าจะทำอะไรดำเนินการในเรื่องไหนหรือแม้แต่จะผลักดันอะไรอยู่ก็ตามแต่มันก็จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จขึ้นมาได้ง่าย การงานและภารกิจนะครับ มีความคืบหน้า หรือมีการพัฒนาเติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วงจังหวะนี้นะครับ หากใครที่คิดอยากจะริเริ่มหรือว่าทำอะไรใหม่ๆผลักดันอะไรใหม่ๆ ในช่วงจังหวะธันวาคมนี้แหละครับ เหมาะมากที่สุดแล้ว และก็ยังจะเป็นจังหวะในการหาเงินหาทองค่อนข้างที่จะคล่องมือเลยทีเดียวนะครับ จะหยิบจะจับหรือทำอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นรายรับรายได้เข้ามาได้ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ยังเป็นช่วงโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะในช่วงนี้ จริงๆแล้วแค่ดาวพฤหัสดวงเดียวท่านขยับดีเนี่ยนะครับ ชาวกุมก็เฮงก็รวยกันทั่วหน้ากันแล้วล่ะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสท่านก็ถือว่าเป็นดาวมหาโชคมหาลาภของชาวกุมกันเลยทีเดียว แต่นี่ยังมีทั้งพระอาทิตย์พุธศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนลาภอีก แล้วไหนพุธกับศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำก็ได้อุดมนรเกณฑ์ร่วมด้วยในตำแหน่งที่โยกหลังถึงลัคนาอีกนะครับ โอ้ยความสำเร็จจะมีมาโชคลาภลาภาก็จะหลั่งไหลนะครับ มาจากทุกทิศทุกทางเลยล่ะ โอกาสจะดีมากจะเป็นเดือนที่ดีที่สุดของชาวกุมในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้ผมจะบอกอย่างนี้เลยนะ เอาไปดูเถอะครับมันจะมีโชคมีโอกาสดีๆเข้ามาจากหลากเรื่องหลายราวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินรวมไปถึงเรื่องของความรักก็ด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลนะหรือการโยกย้ายที่พักที่อยู่ที่อาศัยด้วยตลอดรวมไปจนถึงการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยในจังหวะนี้นะครับเพราะถ้าหากเราไปพิจารณาที่พระราหูซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวกุมนั้นจะเห็นได้ว่าเดือนนี้จะมีมฤตยูที่ถอยเข้ามาร่วมเรือนอยู่ด้วยในเรือนสหัชชะนะครับท่านก็จะเข้ามากระตุ้นเข้ามาหนุนนำทำให้ชาวกุมเนี่ย นะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้ ไอเดียจะบรรเจิดนะมีความคิดที่แปลกใหม่แหวกแนวล้ำยุคนำสมัยคือมองเห็นอะไรมันก็เป็นโอกาสไปซะหมดนะเอาอันนั่นมาดัดแปลงนิดเอาอันนี้มาปรับปรุงหน่อยโอ้ยช่องทางในการทำมาหากินเนี่ยมันจะต่อยอดแบบ งานต่องานเติบโตอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็เดินทางบ่อยมากนะครับในเดือนนี้ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยที่จะอยู่ติดที่กันอยู่แล้วแหละชาวกุม ดาววาสนาไปเป็นเทวีโชคอยู่เรือนสาชะนะครับเดินทางบ่อยแต่ธันวาคมเนี่ยมีมฤตยูถอยเข้ามาร่วมพระราหูเข้าไปอีกนะโอ้ยใครที่มีแพลนหรือว่าวางแผนว่าจะได้เดินทางไกลนะผมว่าธันวาคมคุณเตรียมแพ็คกระเป๋าเตรียมเก็บกระเป๋าไว้รอได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องไป ฉุกเฉินในช่วง ระยะเวลาสั้นๆนะครับได้ไปแน่ๆผมว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภและก็โอกาส ทีนี้เรามาสโคปลงไปที่เรื่องของการงานดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษบ้าง คือชาวกุมเนี่ยมีพระอังคารเป็นดาวการงานนะและดาวการงานก็โคจรอยู่ในเรือนในองศาที่ถือว่าดีนะครับแต่ว่า ท่านก็เดินพักองศาถอยหลังนั่นแหละนะครับดังนั้นการงานผมจะยังคงบอกว่าดีนะเป็นช่วงจังหวะแห่งโชคแห่งโอกาสแห่งความมั่นคงของพวกคุณนะครับการงานก็ยังคงมีความก้าวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่านะครับ ช่วงนี้มันอาจจะมีบททดสอบเข้ามามันเป็นช่วงเป็นจังหวะที่ อาจจะ คนที่ทำงานในองค์กรนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะอยากดูฝีมือหรืออยากจะเห็นผลงานหลายคนเนี่ยอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ มันมีความสำคัญนะครับให้ได้ดูแลได้รับผิดชอบซึ่งอาจจะไม่ได้ง่ายนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ แต่ว่าด้วยดาววาสนาที่ท่านยังคงเป็นเทวีโชคประกอบกับมีดาวพฤหัสที่อยู่ในศูนย์ยะพาหะนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ามันจะไม่เกินความสามารถที่ชาวกุมนั้นจะสามารถจัดการได้นะครับอีกทั้งบริวารก็ยังคงให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีความรู้ความสามารถเองก็มีมากพอที่จะ ผลักดันจนสำเร็จได้นะครับแล้วไหนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาก็ยังคงแอบเทใจแอบเทคะแนนให้กับคุณเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับยังไงก็สำเร็จขอแค่อดทนนะครับอย่าเพิ่งท้อไปซะก่อนก็แล้วกัน ผู้ที่ลงทุนเองนะครับหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะได้ผลักดันงานอะไรที่มันมีความสำคัญบางอย่างนะครับ ที่มันอาจจะ ส่งผลถึงอนาคตในระยะยาวด้วยนะครับอาจจะได้ไปทำอะไรกับเราเครือญาติหรือว่าคนในบ้านนั่นแหละนะครับมันมีการคุยกันตกลงกันแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือดีมากโดยเฉพาะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะของผู้หญิงฝ่ายหญิงนะอาจจะเป็นญาติฝ่ายหญิงของคุณอาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณก็ได้คนคนนี้ ผมเห็นเขาคอยช่วยเหลือคุณมาอยู่ตลอดเลย ถือว่าโชคดีมากๆสำหรับชาวกุมนะครับ ดวงนารีอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็จะมีต่างเพศให้โชคให้ลาภด้วยอีกต่างหากนะครับ งานในลักษณะของเอกสารนะ งานเจรจาหรือว่ายื่นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ยื่นเอกสารอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จดีมาก โดยเฉพาะใครที่ ยื่นทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินอยู่นะครับ อย่างเช่นจัดไฟแนนซ์บ้านรถนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติได้รับความสำเร็จ หรือช่วงนี้อาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับที่พักที่อยู่ที่อาศัยที่ดินสินทรัพย์นะครับ ก็อาจจะมี การต่อเติมรีโนเวทปรับปรุงหรือว่าขยับขยายก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะให้มันดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ก็เป็นว่าการงานนั้นมีการพัฒนาเติบโตดีเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงอุปถัมภ์ หรือก่อนหน้านี้ใครที่เคยทำงานงกงกเนี่ย เขาไม่เคยเห็นคุณค่าอะไรของพวกคุณเลย <laughs> สิ้นปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเข้ามาให้นะครับ อาจจะได้รับอะไรดีๆที่เป็น ค่าตอบแทนน้ำใจในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เหลียวแลอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ในบางจังหวะตัวของเขาเองช่วงที่ผ่านมานะ ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรมากไม่ค่อยได้ หรือแม้แต่จะยื่นมือมอบความช่วยเหลืออะไรมากให้กับคุณ มันก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ในช่วงนั้น แต่จากนี้ไปก็จะกลับกันนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การผลักดันเป็นอย่างดีนะ พระเกตเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการงาน แล้วก็ดาวการงานเองก็ถอยหลังกลับเข้าสู่เรือนพันธุ ในขณะเดียวกันที่ดาวพันธุเองก็ไปเป็นมหาจักรอยู่ที่เรือนลาภ แล้วก็ดาวลาภก็ไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนการเงินนะครับ ด้วยรอบวงโคจรแล้วก็ส่งกำลังของดวงดาวแบบนี้ ความสำเร็จมีเข้ามาแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าเนื้องานในช่วงนี้นะ มันอาจจะมีกลิ่นอายของความวุ่นวายแฝงเข้ามาร่วมอยู่ในนั้นด้วย อาจจะมีงานด่วนงานเร่งเข้ามาหรือแม้แต่เหตุด่วนกระทันหันที่ให้ต้องได้เข้าไปรีบจัดการรีบเข้าไปแก้ไขแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ ก็อาจจะมีเข้ามาร่วมด้วย หรืออาจจะต้องได้เข้าไปช่วยงานของคนอื่น ไปรับผิดชอบแทนคนอื่นนะครับ แต่ผมก็ มองว่าไม่เป็นอะไรหรอกกุมเนี่ยฉลาดเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วนะครับ เป็นคนที่ ทำเรื่องยากๆเนี่ยให้กลับกลายเป็นเรื่องง่ายได้ดี แต่ว่าใครที่ต้องทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวคนในบ้านนะ ให้ระมัดระวังปากเสียงความขัดแย้ง หรือว่าความเห็นไม่ลงรอยกันเนี่ย โดยเฉพาะกับคู่ครองให้ดีก็แล้วกันนะครับ หรือแม้แต่เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวอาจจะนำพาเรื่องปวดหัวเข้ามาให้ก็ได้นะครับ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะ โดยเฉพาะช่วง ครึ่งเดือนแรกนะครับ คือประมาณ 1-15 1-16 นะ คือช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ภาระค่อนข้างที่จะตรึงมืออยู่พอสมควร มีเรื่องเครียดรอบตัวนะครับ ก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ ช่วงนี้แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามี power มากกว่าคุณในที่ทำงานนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มันเหมือนกับเขาไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณมากนักสักเท่าไหร่อ่ะนะ ทำให้คุณนั้นเกิดความหงุดหงิด หรือแม้แต่ชวนทะเลาะกันบ่อยก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นประเด็นอะไรนะ แต่มันก็อาจจะทำให้คุณเสียอารมณ์แล้วก็หงุดหงิดอยู่บ้างเท่านั้นแหละ นู้นแหละครับเลยเข้าไปเลย 15-16 ไปแล้วอ่ะ ความตึงเครียดหลายๆอย่างมันจึงจะเริ่มผ่อนคลายลง แล้วก็เป็นช่วงเป็นจังหวะแห่งการรับผลประโยชน์กันอย่างแท้จริงในช่วงนั้นนะครับ ส่วนการเงินการทองนั้นนะครับ ต้องบอกว่าการเงินน่ะดีนะ อย่างที่ได้บอกนั้นนะครับ จะมีเข้ามาดีมาก มีโอกาสในการ รับทรัพย์รับโชคเนี่ยดีมาก โอกาสทางการเงินจะดี โดยเฉพาะลาภลอยก็มีเช่นกัน แม้แต่โบนัสนะมรดก gift voucher หรือของขวัญโอกาสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีเข้ามานะครับ แล้วบางอย่างที่ได้มามันก็ได้มาแบบง่ายๆด้วยได้มาเพราะว่าให้เพราะเสน่หาก็มีนะครับ คือเขาให้เพราะว่าอยากให้นะครับ ก็มันเป็นโชคดีทางการเงินเนาะ อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของพวกคุณมันก็ได้มาง่ายทั้งหมดนั่นแหละ จะลงทุนจะหยิบจะจับหรือทำอะไรมันก็โดดเด่นนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยมีโอกาสดีๆมากในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็รายได้เข้ามาด้วย แต่ว่ารายจ่ายเองมันก็ยังคงเป็นเงาติดตามตัวของชาวกุมอยู่นะ คือถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองของชาวกุมเนี่ยนะ มันมักจะ อดใจห้ามใจไม่ค่อยไหวหรอกในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย เป็นคนใจใหญ่อะชาวกุมอะนะ ใจกว้างเปหนักด้วย เพื่อนยิ่งเยอะภาษีทางหน้าตาทางสังคมอะไรก็ยิ่งมาก แล้วไหนจะค่าเดินทางไปนู่นมานี่ก็บ่อยๆนะครับ ผ่านไปทางไหนก็มักจะจ่ายไปเรื่อย เบี้ยหัวแตกเยอะเต็มไปหมดช็อปไปเรื่อย ต่อให้งบมันยังมีไม่ถึงก็จะดูเอาไว้จะจดจะจำเอาไว้ เดี๋ยวพอ เงินมางบออก เดี๋ยวก็จะกลับมาซื้อเอาให้ได้ จะเป็นประมาณนี้นะกุมนะ <laughs> ดังนั้น คนกุมนะ ถ้าจะรวยจริงๆนะ มักจะรวยเพื่อน รวยมิตรภาพ แล้วก็รวยทรัพย์สินสมบัติซะมากกว่าเงินสดนะครับ จะเป็นอย่างนั้น แต่โดยรวมก็ถือว่าสภาพคล่องทางการเงินในเดือนนี้ถือว่าดีนะครับ ต่อให้ใครที่ กำลังติดขัดอยู่หรือว่ามีปัญหาอยู่ ผมก็เชื่อว่ามันจะมีทางออกได้โดยเร็วนะครับ มันจะสามารถมีวิธีแก้ไขได้ง่ายนะ อีกทั้งตัวของคุณเองมันก็มีศักยภาพด้วยแหละในการหารายรับใหม่ๆเข้ามาเติมในกระเป๋าได้มากขึ้นเยอะขึ้นในช่วงจังหวะนี้นะครับ ส่วนความรักนั้นนะครับ เดือนนี้คนโสดอาจจะได้โชคเป็นสัตว์สองเท้าเข้ามานะ ยิ่งคุณเดินทางบ่อยหรือว่ามีการโยกย้ายสถานที่เนี่ยยิ่งมีโอกาสเจอสูง ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะครับ บางคู่ก็อาจจะต้องได้ห่างเหินกันหรือว่าต้องห่างกัน เพราะว่าหน้าที่การงานนะครับ คู่ไหนที่อยู่ห่างกันยังถือว่ารักใคร่กันดีนะครับ เกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยก็จะมีไม่มากนะครับ คู่ครองยังคงให้การอุปถัมภ์ยังคงนำโชคลาภนำโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาให้เป็นอย่างดีอยู่ แต่ถ้าคู่ไหนที่ทำงานอยู่ใกล้กันระมัดระวังเรื่องความคิดเห็นที่มัน ต่างกันนิดนึงนะหรือมีความเห็นแย้งกันนิดนึงนะครับคือ ฝั่งคู่ของคุณแฟนของคุณเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกครับผมก็ยังคงมองว่าเขายังคงส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าอารมณ์ของชาวกุมเองนี่แหละต้องควบคุมให้ดีนะ แล้วอย่าไปนอกลู่นอกทางด้วยเพราะว่าถ้าคู่เขาหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยเขาเอะใจขึ้นมาเนี่ยเขาจะตามเช็คตามติดคุณเลยมันจะทำให้คุณอึดอัดนะครับฝากเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะชาวกุมนะ ยังไง ท้ายปีนี้นะครับธันวาคมก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับเป็นเจ้าสัวเป็นเถ้าแก่กันทุกๆคนเลยนะโอ้ยอิจฉาชาวกุมกันจังเลยนะครับสวัสดีครับ